คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง 12 นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีฉลู ประจำเดือน 6 จีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ชะตาคุณช่วงนี้เคลื่อนเข้าสู่เขตแดนที่เป็นพันธมิตร อีกทั้งมีดาวมงคลฉายส่อง หน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้าจึงพบวิถีแห่งความเจริญก้าวหน้า สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือควรใช้จังหวะที่ปัจจัยเรื่องอื่นสงบ สร้างผลงาน ทำยอดขายให้มากขึ้น ที่สำคัญ งานที่เราทำต้องให้มีคุณภาพ อย่ามุ่งหวังแต่ผลกำไรเพียงอย่างเดียว ทั้งควรระลึกอยู่เสมอว่า ความเชื่อมั่นในสินค้าและผลงานเท่านั้นที่จะทำให้งานของเรามั่นคงยาวนานต่อไป โชคลาภการเงินเดือนนี้สดใส รายรับทั้งทางตรงและโชคทางลาภลอยมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การงานยังมีแรงเกื้อหนุน ผลักดันไม่ตก ทั้งเจ้านายช่วยส่งเสริม ลูกน้องก็ช่วยสนับสนุน ทำให้คุณสามารถสร้างผลงานหรือเพิ่มยอดขายได้ไม่ยากเย็น ตีเหล็กเมื่อไฟร้อนก็มีโอกาสจะเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายโอกาสทางธุรกิจได้ สำหรับครอบครัวยังมีเรื่องน่ายินดี จะมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ และมีฤกษ์การงานมงคลปรากฏอยู่ ด้านความรักหวานซึ้ง และเป็นเวลาผลิดอกออกผลของต้นรัก จะมีฤกษ์มั่น แต่ง ออกเรือน จะเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการทำพิธีร่วมเรียงเคียงหมอน ส่วนญาติมิตรเพื่อนฝูงมีความราบรื่นดีขึ้น หนี้ที่ยืมไปก็จะได้กลับคืนมา ดวงสุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 กรกฎาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 กรกฎาคม วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 5 วันที่ 17 และวันที่ 29 กรกฎาคม วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 4 วันที่ 14 วันที่ 16 วันที่ 26 และวันที่ 28 กรกฎาคม